โอเคครับ ตอนนี้เวลา 10 โมง 10 โมงครึ่งนะ 10 โมงครึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมได้งานร้านนี้นะครับ ไทยเทอเรสนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นงานง่าย ๆนะครับ มาถึงก็ได้ของนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าวันอาทิตย์วันหยุดอย่างนี้นะครับ ยังไม่ค่อยมีลูกค้าครับ ก็เลยทำให้เราได้อาหารไวกว่าเดิมนะครับ ประเด็นนะครับก็คือ ร้านทำไวยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเช้าที่ยังไม่มีลูกค้านะครับ ไทยเทเลสนะครับ อยู่ที่ชั้น 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปส่งลูกค้ากันที่ชั้น G นะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไม่กล้าเอากล้องไปจ่อใกล้นะครับ เดี๋ยวกล้องแม่งตกไปข้างล่างนะครับ เป็นกล้องที่ใช้รับงานแล้วก็ใช้ทำมาหากินด้วยนะครับ อ้าวลูกค้าอยู่ไหน มาถึงชั้น G แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมลองเดินไปดูที่หน้าท็อปนะครับ เผื่อจะเจอลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปตามหาลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยู่หน้าฟู้ดคอร์ทหน้าลิฟต์นะครับ เฮ้ย เสียงออเดอร์ไลน์แมนเข้านะ โอ้โห อยู่ใกล้ๆนะครับ ยังไม่ได้จบงานนะ ไม่งั้นเสร็จผมไปแล้ว ร้านนี้ ลูกค้าใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนนะครับ หน้าลิฟต์ ผมว่าผมเจอแล้ว สวัสดีครับ ไทยเทเลสหรือเปล่าครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไทยเทเลสนะครับผม สวัสดีครับ อีกคนครับ โอเค เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ต่างหาก นี่ ลูกค้าบอกว่าใส่เสื้อสีดำกางเกงยีน เมื่อกี้นะครับ สองคนนี้ ปรากฏว่าแจ็คพอตนะครับ ไปทักคนแรกผิดคนนะครับ เกือบไปแล้ว และแล้ว อันนี้ก็คืองานง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องออกไปสตาร์ทรถนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ไม่ต้องรับของนะครับ คลิปนี้แค่รับจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแอบนั่งซุ่มอยู่แถวๆข้างล่างนะครับ มันมีที่ให้นั่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแล้ว เล็กน้อยๆ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ